พูดนะครับอุ้ยใครตีเอะอะไรกันอะไรฮึมอย่าต่อยกันอย่าต่อยกันเขาล้ออย่าต่อยกันพี่หนูโดนต่อยแล้วจริงนเตีต่อยกันอย่าต่อยกันหลังอ่ะตาวนะ้นนเตอ่ะ

ดูอุทาก่อนดูอุาก่อนดูทาก่อนคือเราไม่มีท็อนทั้งคู่เลยทุกคนนี่ท็อดฟรีไปมอ้ยทอีฟรีเอาไม้ทอดเอเหล็กรอเลยแล้วกันพี่น้ำพั่จะแบบตายแล้วไม่จีทำไงทำไงท่านอารตีเจอสองอันเลยนี่อ้งมากเฟซอัปเจอไรแล้วกดหรอ นาทีประวัติศาสตร์นะคะทุกคนนาทีประวัติศาสตร์อ่่เใหนึ่งสองสาม